คะน้าหมูหอบ
ค่ะนะ
หนมนะ
เฮ้ย
ค่ะ
เจหันมองเลยพอหมดผมนะ
หนมนะ
ไม่เจกินไม่เลยเลย
ข้าว
ตื่นมากกว่ามาเลยนะ ยังจับยางจับกิน
ใส่เสื้อหมูเด้งมา คาปิบาร่า
ที่ไปลองจะกิน มาดีได้เหรอ
พอแล้วเด้อพอแล้วเด้อ
แบบล้างนาน
แม่ละ
กินต้องกินอาหาร
ไม่หนูกินใช่ไหม
แล้วก็กินยามันจะทำให้
ไม่แต่อันนี้แพ้
มันจะทำให้หนูฉี่อ่ะ อันนี้
แรง กินแล้วแรงมากใจสั่น ใจสั่นหัวสมองตื้อ ไม่หนูแพ้ไง
ไปอยู่แล้ว
มันเป็นยาที่เขาให้แม่มาตอนแรกอ่ะแม่ที่แม่ เข่าฉีกอะรถล้มทับอ่ะแม่รถล้มทับขา แล้วเขาก็บอกว่าถ้าคุณแม่ปวดมากๆก็กินนะคะแต่ว่า
ตัวนี้
ใช่แต่ว่ามันอาจจะ กินแล้ว อาจจะแรงหน่อยนะ ก็เลยไม่ให้แม่กิน ก็เลยเอามากินเองแล้วเพิ่งลองกินเมื่อวันก่อนนี่เอง ลองกินเมื่อวันพุธหรือพฤหัสนี่แหละ
แต่ไม่ติด
แต่พอกินไปแล้วมันแบบ วิว ใจวิวสมองตื้อไปเลยอะ
อันนี้มันตัวยา
ก็เลยไม่กินนะรู้เลยเพิ่งรู้ว่าอาการแพ้ยาเนี่ย
พาราเซตามอลมาด้วยลดไข้ สำหรับคนที่ มี
ไข้
ติดเชื้อ เออเพราะบางทีอ่ะอักเสบเนี่ยแล้วมันมีไข้แล้วมันติดเชื้อภายนอก
แต่ว่าหนูอะไข้หนูกินตัวนี้
แต่จริงๆเป็น
ปวดหัว ฟัน
ไอ้นี่
บูเฟ่น
เออไอบูเฟ่น
แก้ดีนะ
มันแต่มันไม่ดีสำหรับ คนที่เลือดออกง่ายๆเออ
ไม่เป็น มันไม่เป็น
ไข้เลือดออกเนี่ยไม่ใช่
อันนี้มันเป็นยาแก้เมนไง ยาปวดท้องเมน
ใช่มันทำให้ มันทำให้เลือดเราแข็งตัว
ว่าเอาไว้ปวดเอาไว้แก้ปวด ปวดแขวนี่หายดีเด้อ
อันเนี้ย
ปวดแขวนี่ปวดแขวนี่มิดซีรีเลย
เออ
อะไรอ่ะ
ไอบูเฟ่นอย่างเงี้ย
โอเม
เออปวดแขวนี่โอ้ย ปวดหัวก็ดีด้วยกันเนี่ย
อันนี้แก้ปวดไม่ดีเลย
เนี่ยเนี่ยมันดีอีหลีได้
แต่ถ้าเป็นไข้เลือดออกมีไข้
แต่มันบ่เกี่ยวกับปวดหัวมันบ่
ว่า ลดไข้
มันก็กินได้อยู่
ใช่
แต่ว่ามันแบบว่าแก้อันเนี้ยอันปวดแขว
ไปซื้อเซลเบกที่
นี่นี่แก้
ที่ไม่ใช่ของเขาเรียกเป็นบริษัทไทยแต่เป็นตัวยาเซลเบกกันถูกกว่ากันครึ่งหนึ่ง
ของ ที่เขาให้แม่มาแต่ว่าหนูกินแล้วแพ้
อันนี้มันมีพาราเซตามอลด้วยกับไอ้ตัวนี้คนหนักๆแล้วกินไม่ได้
หนูกินแล้วหนูเวียนหัวหนู
ก็เวียนสิผมไม่มีไข้หนูก็กิน
เป็นวินวิน
เหมือนอยู่ดีกินพารา
มันตื่นหัวนะ มันเป็นแค่ปวดแล้วก็กะคลายกล้ามเนื้อนะ
มันยาแก้ปวด
อืมก็คิดว่าก็อันนี้ไง
มันต้องกินเยอะแล้วกลางวันเย็น
นั่นเหรอหนูคิดกิน
ผมก็กินเม็ดเดียวมันจะมัน
กินทีเดียวทีเดียว
กินทีเดียวก็รู้
หัว
สามเม็ดเลย
เลย
ก็ประกันก็ห้ามใช้วันละสามครั้งไง
ว้าย
เออ
ถ้าหนูกินครั้งเดียวหนูรู้เลย
แพ้
แพ้
เราใช้เวลา
มันเวียนหัว
อ๋อนี่ไงอาจเป็นผลข้างเคียงมันไม่ได้แพ้
อืม นั่นน่ะละก็เลยประกล้ากินอีกยานตาย อยู่ผู้เดียวก่อนนอนผู้เดียว
มันผลข้างเคียง
เออ
เดี๋ยวมันมีคนไปเห็นแบบ
นั่นแหละ กลัวผลข้างเคียงนะ
เออเขาก็สิว่าสามมือ
กลัวผลข้างเคียง
เดี๋ยวทางบ้าน
ไม่กินอะไร
ตัวที่ไม่มีผลข้างเคียงนี่ก็แพง
เกี่ยวกับไปซ่อของบอกเขาไหม
มียาหมอง
แต่จริงๆแล้วไอ้เนี่ยไอ้เซลเบก 9
ฮะ
ยาหมองบ่แมน
200 อ่ะ
เอ้ย
90 บาทเอง
ประกันสังคม
บ่แมนอันนี้บ่แมน AIA ค่ะประกันอุบัติเหตุ
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกเขาว่าเอาดีหรือไม่
บ่รู้เลยข่อยก็บ่รู้นะข่อยบ่แมนหมอเนาะ
แล้วก็บอก
ไม่ใช่หรอกถ้ารู้ตัวยามันก็จะบอกได้
เนี่ยข่อยบ่รู้
ก็ไม่รู้ตัวยา
ฉันนะบอกเลยว่าฉันจะเอาอะไร
ไม่ไปเขาใช่ไหม
เพราะอันนี้ตอนที่แม่อันถอยรถลงจากบ้านอ่ะนะแล้วรถล้มทับขาเรา
แต่จริงๆอะนะ ถ้าตอนนั้นนะถ้ารู้
ยาบอกแม่มากิน
คือเหมือนเขาให้แม่มาแต่เขาบอกแม่ว่ามันแรงนะคะคุณแม่เราก็เลยไม่อยากให้แม่กินก็เลยเอามา
จำตัวยา
ก็เลยเอามาแล้ว
ดีแต่ว่าต้องกินต่อเนื่อง
ก็เลยเก็บไปกินเองแบบนี้พ่อไม่กินเองบอกโอ้ฉันรู้แล้วอาการแพ้ยามันเป็นอย่างนี้
อะไร
บอได้แพ้ผลข้างเคียง
ก็มันแพ้อะไรไม่ให้ ไม่อาบน้ำไปก่อน
มันไม่ตายแค่มันจะอ้วก
คันมันคันคอยไปเออแมนแมน
เดี๋ยวก็มีคนเห็น
มันวินเวียนหัวตึ๊บตึ๊บ
เขาเรียกว่าผลข้างเคียงอย่าบอกว่านี่
ก็ต้องกินตอนนอนใช่ไหม ก็คือ
ค่ะ
ไม่
เช้ากลางวันเย็น
เช้ากลางวันเย็น
เขาจะให้ยาแก้คลื่นไส้อาเจียนมาก่อนกินก่อนอาหาร
เดี๋ยวก็มีคนเห็น
เกิดแค่แผล
ก็ให้ยาแก้
แล้วหนูทำงานหนูจะฟังได้เหรอ
ถ้าให้ประเด็กเปลี่ยนยาไปบอกเขา
เพราะว่าหนูไม่เอาอันนี้เขาให้แม่มาเฉยๆแต่หนูเอามากินเอง
เอาของแม่มากิน
กินเม็ดเดียวรู้ปวดหัว
แต่หนูไม่กินแล้ว แต่หนูไม่กินแล้ว
ปวดหัวฉันปวดหัวเธอมากเลย
ปวดหัวกับพี่โจนี่
นี่ อ้อยกินจำชื่อยาที่พี่อ้อยกินไม่ได้ที่เมย์พัน
มันไม่ใช่ยา แต่ ยาหนูที่กินตอนแรกที่ดีจริงๆอ่ะคือเป็นยารอบแรกที่หมอให้มา
ตัวหนึ่งอ่ะ ไอตัวที่พี่อ้อยกินอ่ะ ของจะพัน ไอยาแก้อักเสบแก้ปวด
เออเอาไปเลย
ผมลืมชื่อไปแล้วผมจำแต่เซอร์เบกกับอะคอกเซียของที่พี่กิน
ก็อันนี้มันก็ดีแล้ว เด็กมัน 2,000
อันนี้ดีไหมแต่ว่าหนูก็ว่ามันดีอยู่
ไอตัวนี้ที่นี่มันก็กินอันนี้ก็กินดี สำหรับคน
หนูก็ว่าดีนะ
ทั่วไป ทั่วไปยาแก้ปวด
เออแต่ว่าอันนี้ไม่แพ้ไง
ก็ต้องกินต่อเนื่อง
เออเมียนก็คือก็ต้องกิน
ก็คือมันถูกฤทธิ์มันก็เลยทีละค่อยๆทีละกระปิดกระปิด
น้อยบอก นะแต่อันนี้ฤทธิ์แรงใช่ไหมอันนี้
แต่มันก็สบายตัว
ยาบัตร
ดีไหม
ยาบัตรทอง
ดีไหม
อันนี้ยาประกันสังคมแต่ถ้ายาเอกชนก็จะเป็นหน้าศิริบัตรเสีย
อ๋อ
จริงๆแล้วไอ้ปวดไม่เยอะกิน200 มิลลิกรัมก็ได้เซอร์เบกมันสมานแผลด้วย
อันเนี้ยมันคลายกล้ามเนื้อเฉยๆแต่มันไม่ได้แก้อักเสบ
ใช่
แก้อักเสบคือพวกอะซิลิเบตคอกเซียกินแล้วมันจะแก้อักเสบไปด้วยเลยเวลาเราปวดบวมอ่ะ
รักษาไปด้วย
อืมอืม
นั่นแหละ
ยังก็ซีรีส์แหละ
ซีแหละ
ซีแหละ
ซีเบกคอกเซีย
เออซีแหละเขาให้เด็กน้อยกินเนี่ย
แม่นบอก
เออ
เดี๋ยวไปหาซื้อเลย
ไม่ใช่ไม่ต้องซื้อตัวแทนก็ได้ซื้อที่บริษัทยาไทยทำถุงละครึ่งหนึ่ง
โอ้ยก็สิไปหู้อยู่ดีมันอยู่หม่องใดบัดนี้
หมอเขาจะบอกเลยเคยกินตัวนี้ไหมไม่ก็เอา
คอกเซียน่ะ
เออ
นี่น่ะ
ถ้าเขาเสีย
100กว่าบาทแพง
อะคอกเซีย อืม
5 เม็ด100กว่าบาท
อืมฮะ
หรือ 200 กว่าบาท
ไม่มีนะ 5 เม็ด100 กว่าบาทเจอ 5 เม็ดกับ
100กว่าบาทหรือ 200กว่าบาท
450ตลอดเลย ขนาดร้านขายยาธรรมดา
นั่นน่าจะซีลิเบก
ไม่ใช่อะคอกเซียเซียเบกนี่มันมี200กับ400ถ้า400น่ะ
แต่พอที่ได้หมอได้ยาหมอมาครั้งแรกแล้วไปถามร้านยาร้านยาบอก450ไอ้แผงนั้นน่ะเม็ดสีฟ้าฟ้านะ
450 เออ เออใช่
อืม
อะไร400มิลลิกรัม
อืม
ร้อยกว่าบาทเอง
450
คือหนูไม่แน่ใจว่าเม็ดสีฟ้าหรือเปล่า
ไอ้ที่มีสูตรธาตุอะ เซลเบกมันมีธาตุปูน
ซีเบกมันค่าเขียว
ธาตุเขียว
มันก็อยู่ว่ามันประมาณจังสันล่ะสีฟ้าฟ้าเขียวเขียว แต่ไปถามร้านยาของกรุงเทพน่ะ
อันนั้นแต่ว่า
โอ้ยอะไรอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อร้านกรุงเทพ
สิงหราชทำมาให้นะ แม่ซื้อไปเพราะว่าเป็น
เดี๋ยวโทษทีพี่เอง
ยาเส้นประสาทกินแล้วยังมันอยู่
ใช่
ตีแบตตีมา ต่อมา
ก็อันนั้นแย่ด้วย
มาแก้เกมก่อน
165
ไอ้นี่มันถอดแล้วอะโถก็จะถอดแก้เกม